พาผู้ชมไปที่อิสราเอลเลยนะคะพื้นที่ที่มีความขัดแย้งในตอนนี้นะคะล่าสุดค่าเงินของอิสราเอลค่ะก็มีการอ่อนค่ามากที่สุดในรอบ 7 ปีด้วยกัน ซึ่งทางด้านของธนาคารกลางของอิสราเอลก็ออกมาประกาศนะคะว่าคงต้องมีการขายทุนสำรองมูลค่าสักประมาณ 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขายออกมาเพื่อนะจากการดูแลค่าเงินลดความผันผวนที่เกิดขึ้นนะคะขณะเดียวกันก็ต้องเติมสภาพคล่องเข้าไปในระบบเศรษฐกิจด้วย
สนับสนุนโดย 7-Eleven สแตมป่วนสนุก
ทางด้านของธนาคารกลางของอิสราเอลประกาศนะคะว่าเตรียมที่จะมีการขายทุนสำรองนะคะ 30,000 ล้านพยุงเงินท้องถิ่นค่ะเชเกลนะคะ อ่อนค่ามากที่สุดในรอบ 7 ปี เพราะว่าความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและก็ฮามาสที่ตึงเครียดมากขึ้น ในแถลงการบอกว่าธนาคารกลางจะเข้าดำเนินการในตลาดเงินเพื่อลดความผันผวนในอัตราแลกเปลี่ยนเพิ่มสภาพคล่อง ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเงินเชเกลของอิสราเอลค่ะอ่อนค่าลงนะคะร้อยละ 1.63 มาอยู่ที่ 3.9 เชเกลต่อดอลลาร์เป็นการอ่อนค่าที่สุดในรอบ 7 ปี ภายใต้โครงการขายทุนสำรอง 30,000 ล้านดอลลาร์ธนาคารกลางอิสราเอลจะเติมสภาพคล่องในตลาดผ่านกลไก swap ค่ะสูงถึง 15,000 ล้านดอลลาร์ซึ่งทางธนาคารกลางก็ระบุค่ะว่าจะติดตามพัฒนาการความเคลื่อนไหวของตลาดและดำเนินการผ่านเครื่องมือที่มีอยู่ตามความจำเป็นซึ่งทางด้านของสวีเอ็กซ์ไตน์นะคะเป็นอดีตรองผู้ว่าการธนาคารกลางอิสราเอลก็ให้สัมภาษณ์กับ CNBC ค่ะว่าเศรษฐกิจอิสราเอลจริงๆแล้วเนี่ยแข็งแกร่งมากยกเว้นหากมีการโจมตีจากอิหร่านโดยมีแนวโน้มที่อิสราเอลจะกลับมาดำเนินการทางเศรษฐกิจได้อย่างเต็มที่ภายใน 1-2 สัปดาห์เขาบอกนะคะว่าเงินเชเกลเนี่ยอาจจะอ่อนค่าลงเนื่องจากชาวอิสราเอลและชาวต่างชาติพยายามจะลดความเชื่อมโยงท่ามกลางความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะ รายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ